โอเค come back ค่ะ
หรอ
คนดูกี่คนน่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรารอคนเข้ามาเยอะๆเพื่อประกาศผล
อยากจะสารภาพว่าเลอออกมาเป็นกลิ่นน้ำปลา มันหนักหน่วงจริงๆค่ะทุกคน
ก็
สำหรับผู้ที่ได้รางวัล
ซึ่งมี 3 รางวัลก็คือจะได้รูปพร้อมลายเซ็นของฟานนะคะ
อืม
ท่านแรกนะคะจุนจุดดูดูดู คุณเอสม็อกค่าค่ะ
เย้
เย้
ท่านที่สองนะคะตึงตึงดูดูดู คุณหญิงหญิงวันวิสาค่ะ
เย
วัน้ นิสาวันนิสา
เอาวันวิสา
วันนิสา
I'm sorry ค่ะ และคนสุดท้ายที่ได้นะคะคือคุณกุลธิดาจันแจ่มค่ะ
เย
ยินดีด้วยกับทุกรางวัลนะคะ
้
ยังไงใครมาตอนประกาศไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสรุปให้อีกทีนึงในหน้า Halo Production นะคะ
ใช่
แล้วก็ของสำหรับเกมวันนี้เหมือนกันที่ทายว่าใครจะชนะนะคะ
ค่ะ
ที่ให้กดโหวตกันก็คือเป็นนี่เลยนะคะ องค์ชายนะคุณนะคะ ชนะไปค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะประกาศเป็นแจกบัตร fan meeting ของคุณยงอุกนะคะ
ใช่
5 รางวัลติดตามได้ค่ะพรุ่งนี้ประกาศที่ Halo Production ค่ะ
ใช่ก็เดี๋ยวเราก็คงต้องลาจากกันแล้ว
เอาล่ะ แยกย้ายกันไป
แต่ประเด็นคือ มึงไม่ได้เอารถมาใช่ไหม
คือ
ใช่ วันนี้ไม่ได้ทำไมอ่ะ
เราจะกลับยังไง
กูก็คงเรียกแท็กซี่มั้งไม่รู้อ่ะ
อ่ะ กูจะแนะนำประเด็นคือมึงคือกูอะใช้ Grab บ่อย รู้ใช่ไหม อยากให้มึงอะโหลดแอป Grab ไว้ชีเลิศมาก แต่ประเด็นคือ Grab ค่ะมันก็เหมือนเป็นแบบ Grab บ้านใช่ไหม
กลับบ้าน
เออเหมือนประมาณว่าแบบคนขับก็แบบ
นี่
ไม่ใช่แท็กซี่อ่ะ โหลดในอ่ะนี่โหลดในแอป
เอานิวสอนไป
App Store
อันนี้โหลดไม่ได้ละ
โหลดมาแล้ว
มันขึ้นมาอย่างเงี้ย
นี่ไง
App announcement กำลังรีบใช้ Grab Bike Delivery ลด 70 บาท โอ้เขามีลดด้วยเหรอ
มาอุ้ย เออใช่ มึงเนี่ยอย่างถ้ามึงใช้อันใหม่ใช่ไหม
อ๋อเพราะเพิ่งสมัค รครั้งแรก
ถ้าแบบพิมพ์ Grab Pay ก็จะได้ลด100 ครั้ง เป็นครั้งแรกใช่ไหม
โดน 100 ครั้งเลยเหรอ
ใช่ โอ้ยลด100 บาท
เรียบร้อยป่ะ
ไม่นี่ตกใจอะไรยัง
ใช่ค่ะ
อ่านี่อย่างอันนี้ใช่ป่ะ
ไงฉันโหลดมาละ
เราต้องปักว่าเราอยู่ตรงไหนใช่ไหม เราก็อยู่ตรงนี้เออ
ปัก location
อันนี้ where you going
เดี๋ยวจะไป RCA ต่อค่ะ
ใช่ไหม RCA เหรอ
จะไปเปรี้ยว
นี่ก็พิมพ์ R
ตอนนี้ยังไม่เปรี้ยวพอเหรอ
ตอนนี้เค็ม
โอ้ย
ตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้
ตอน
เดี๋ยว
เค็ม
นี้เค็มอยู่
เอาออก
อย่างนี้ใช่ป่ะ
พอเถอะ
นี่ก็จะไป RCA ใช่ป่ะ นี่ก็
มึงกูไม่ได้ไปผับไปที่ RCA ผับ
108 ไม่ มันใกล้ๆไง
อ๋อเหรอโอเคโอเค
คือเนี่ย มึงสามารถบอกเขาได้ด้วยนะว่าแบบ อ๋อ พี่
จะไปไหน
ใกล้ๆตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ามึงมีเพื่อนกลางทาง มึงจะแบบแวะรับก็ได้อย่างงี้
เอาไปรับเพื่อนได้ด้วยเหรอ
Yeah
อ่ะ
It's cool right
แชร์กันจ่ายก็ได้นะ
อ๋อนี่คือเขาบอกราคาเลยเหรอว่าเท่าไหร่
ใช่คือถ้า Grab car นางจะบอกราคาเลย แต่ว่า Grab แท็กซี่เราต้องนั่งไป
เออโอเค
เฮ้ยมาเร็วเหมือนกัน
อ๋อนี่คือมาแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวฉันก็ต้องกลับบ้านเลยสิ ฉันต้องไป RCA เลยเหรอ
เร็วอ่ะ
ใช่ต้องไป RCA
แกนี่มันเพิ่ง สามทุ่ม 52ฉันจะรีบไปทำไมล่ะ
อ้าว ก็ต้องไปยืนหา target ก่อนดิ
อ๋อหา target โอเค
อ้าว target อะไรวะ
ไหนขอ target เรานำมารับหน้า
เอ้า
โอเคมาแล้ว
บ้าน
เพลงงั้นอ่ะเออรีบจิ้มตัวเหอะไปเหอะเถอะ
เอ่ยรีบเตรียมตัวนะคะแล้วก็
ไป มึงไปเก็บของไว้เจอกันมึง
มี คนมา bye bye เรา
bye bye
ด้วย
บ๊ายบาย
อ่ะเดี๋ยว
bye bye
บ๊ายบ
ลา
อะยังไงลาผู้
าย
ลาก่อน
ชมก่อนดีกว่า
บ๊ายบายนะค
บ๊ายบายคร
จันทร์อังั
ะ
บ
คารหน้านะคะ อย่าลืมเจอกันที่เดิมทุ่มครึ่งนะ
ใช่ค่ะ
bye bye มีแจกรางวัลเหมือนเดิม
เอาเอ่ยมาแล้ว
เอ้า
bye เอามาแล้วเอ๋ย
มาไปแล้วค่ะ
ไปแล้ว
bye
สามคนเจอกันสวัสดีค่
บ๊ายบาย
เดี๋ยว
ะ
ทำไมมาไวจังวะ
bye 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 bye
ไปแล้วค่ะ
เอ้า
bye bye
เอ้า
ไว้เจอกันค่ะไว้เจอกัน
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
อุ้ยมันเริ่มกี่โมง
ค่ะ ค่ะพี่ถึงแล้วเหรอคะ